อยากได้ใหญ่ๆใช่ไหมปกติตู้ใหญ่ราคา
Renitaพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะไปเดินเล่นจตุจักรนะคะ วันนี้เราไปเดินเล่นจตุจักรเพราะว่าวันนี้อากาศดีไม่ฝนตกนะคะ แดดไม่แรงด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรทำ
และ แล้ววันนี้ เราก็จะไปตามหา งูและด้วงนะคะ หรือว่าสัตว์ exotic นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ บ๊ายบายเราไปกันเลย
แค่
ใกล้ถึงแล้วนะคะไปไหมคะ
ไปช้อปปิ้งนะฮะคนนี้ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งค่ะ
แม่ไปแล้ว แม่ไปก่อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูสัตว์กัน
ใช่เราไปดูสัตว์ exotic นะคะ เราจะไปดูด้วงนะคะที่บ้านมีด้วงตัวหนึ่งชื่อว่า วายนะคะ
ทำไมชื่อวายคะ
เพราะว่า ปีกเขาสีแดงแล้วเขาสีเหมือนวายนะคะ
แล้วไปดูอะไรอีกวันนี้
วันนี้เราจะไปดูงู เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีสัตว์ exotic อะไรบ้างร้านที่มันดีๆนะคะ อย่างเช่นงู ตุ๊กแก
แมงป่อง
แมงป่อง
แมงมุม
แมงมุม ด้วง อย่างอย่างนี้นะคะ ทุกคนน่าจะหยุยนะคะ แม่เลี้ยงหยุยเลยเลือกขอช้อปปิ้งก่อนแม่เลยบอก
<laughs> โอเคค่ะ
ถึงแล้วนะคะโซนสัตว์อะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปกันนะคะ อะไรขอแวะไปร้านเชนซูก่อนนะคะ ร้านที่อะไรมานะคะ บ่อยๆ นี้เราอยู่ที่ร้านเจนซูนะคะ
ร้านอะไรนะคะ
เจนซูค่ะ
เจนซูขายอะไรคะ
ขายงู
ขายงูอะไรอีก
ตัวอ้นค่ะ
อืม นี่วันนี้เราอยากดูตุ๊กแกด้วยเขาบอกเขาอยากดูตุ๊กแก
อืม
ตุ๊กแกงู ไปดูตัวไหนลูก อ่ะจับดูลูก
อ่าได้ค่อยๆขึ้นมือได้เลย ได้พี่ช่วยประคองอีกทีหนึ่งไม่ต้องกลัว หาอะไรสอบถามได้นะครับ
น่ายิ้มเหรอคะ ยิ้มไหมคะ
ขาเขาจะยาวนิ้วนิ้วขาเขาจะเรียวยาวกว่า
อันนี้เสือดาว
นี่คือเสือดาวสีสันมันจะสดสดใสแฟตอ๋อตัวนี้เป็น leopard leopard gecko
อ๋อจับได้
จับได้ครับจับได้
ลองไหมลูก
อืมค่ะ
สีสวยตัวนี้สีสดชิ
พยายามอย่าเข้าด้านหน้าครับคุณบอลจับมาจับได้แต่เราต้องเข้าจากด้านหลัง
โอ้
จับเข้ามาอย่างนี้มันจะคิดว่าเป็นอาหาร
น่า
ไม่มันจะแค่ฉกครับพวกนี้
ยุย
อืม
งูกินไข่
อะไรสอบถามได้นะครับ
ไข่อะไรอะครับให้ไข่นกเหรอ
เอ่อ พวกนี้กินไข่นกใช่ครับพี่ก็ถ้าที่ร้านหาได้จะเป็นพวกไข่นกคุ้มอเมริกันครับแล้วก็
ทำไมหาได้แบบ ดูยากจัง <laughs> ไข่นกไข่นกคุ้มอเมริกัน
ยาก นกคุ้มจะร้านข้างเลยครับพี่
อ๋อ
ใช่ไม่ก็เป็นพวกไข่นกกระทาก็ได้ครับแต่หลักๆเราต้องเลือกขนาดไข่ที่พอดีกับตัวเขาครับ
ไปแล้วไป
ไปพากลับบ้านไปให้แบบนี้เลย
อืม
เซอร์ไพรส์เอาไหม เดี๋ยวมันมีเซอร์ไพรส์กลับ
ดุอีก
เด็กชอบ energy
ว้า วหัวอยู่นี่เลยค่ะ
ใช่พวกนี้เขาชอบแบบ ตามห้างที่เขาไปโชว์
อ่า
ชอบไปที่
อ่ะเอาไปเลยไปยกให้
หนักอยู่นะ
ยกให้อันนี้ไงมันมีโทรมาแล้วเอาเดี๋ยวถือก่อน
โอ้ตาย
ถือก่อนอ่า
ได้ไหมลูก
อ่า
โอเคพี่ช่วย
พูดถึงแม่แม่ก็โทรมาเลยค่ะ ฮัลโหลจ้า กำลังพูดถึงแม่อยู่เลยค่ะ นี่ไงดูงู ดูงูอยู่ค่ะ
เยอะนะ
อืม
ได้ไหมลูก ช่วย
<laughs> จ้า นี่ทำอะไรอยู่คะ
ใช่หนูก็แบมือให้มันกว้างๆประมาณนี้ใช่ให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเวลาอยู่ที่สูง เหมือนมีฐานให้เขายืน เขาก็จะนิ่งขึ้น ใช่ครับ
ว้า เป็นไงคะฟินไหมคะร้านเมื่อกี้
พี่มากค่ะเดี๋ยวเราจะ
อยู่ไปชั่วโมงนึงชั่วโมงกว่าอยู่ในร้านดูอะไรอยู่ตุ๊กแก
เราใช่เราเราจะไปดูด้วงก่อนนะคะเพราะว่า เพราะว่าเราซื้อด้วงไปนะคะคลิปที่ไป สระบุรีค่ะ
อืมได้ด้วงมาตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ได้ด้วงเดือนนึงแต่ว่า เผื่อ แม่เลยจะซื้อให้อีก <laughs> ถ้าเป็นป้าป้าให้แน่นอน
เฮ้ย ต้องถามนี้ก่อน
อือหือ
บอกอย่างนี้ค่ะ
น่ารักมาก
แล้วเราเรารู้ไหมว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียครับ
ต้องโตก่อนค่ะ โตแล้วตัว
น่ารักมาก อะไรกำลังอยู่หน้าร้าน Beatles ค่ะ เดี๋ยวอะไรไปดูก่อนนะคะอะไรถ่ายรูปคลิปก่อนนะคะ
อะไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Beatles นะคะ นี่ค่ะอยู่หน้าตอนนี้ค่ะ
ดูอะไรคะ
ดู ด้วง
หนูไม่รู้ว่าเปิดอันนี้แล้วมันจะแสงเข้าไหม
ไม่เป็นไรครับหรอก
อืม โอเค
อันนี้ด้วงผ่านอะไร
อันนี้ค่ะพี่ rainbow
เราชอบตัวนี้
เฮ้ยอันนี้พันธุ์อะไรอะครับ
Rainbow ค่ะพี่ อ่าอันนี้ตัวใหญ่
สีเขาไม่ธรรมดา
ตัวนี้ดุไหมคะ
ไม่ดุค่ะ กลางๆ นี่เขาก็จะมีความ
ชื่อพันธุ์เรนโบว์เลยเหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ ถ้าเรียกแบบภาษาธรรมดา อันนี้จะดุขึ้นมาแบบ
โอ
ป๊า
้
นู่ดูดูน้องดิ
ป๊าชอบ
หนูถือกล่องก็ได้นะ
โหพร้อมหนีบเสมอ
กลัวไหมคะ
ไม่
แล้วเรนโบว์นั่นราคาเป็นยังไงบ้างครับ
อืมถ้า mini mini หน่อยประมาณประมาณเจ็ดร้อยค่ะพี่ แต่ถ้าแบบเออใหญ่ๆหน่อยอาจจะแบบประมาณสองพันนิด
อ๋อ ตัวนี้สองพัน
ๆใช่ น่าจะประมาณนี้
สีมันแบบ
อื
สีมันอลังการ
ม
ป๊าป๊าว่าตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารัก
ใช่ อันนี้พี่เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงเย็นน่ะจะอยู่ได้อายุยืนขึ้น
นาน
ใช่
วันไหนอยากได้แวะมาดูเพิ่ม
ชอบสี อันนี้ถ้า อันเนี้ยค่ะมันตัวเล็กอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่มันตัวแค่นี้นะ
เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเลี้ยงวายก่อนแล้วเราค่อยมาถ้าอยากได้ไหมถ้าวายตายแล้วนะคะก็จะ
อืม
มาซื้อตัวนี้นะคะอาจจะนะคะ
โอเคค่ะ
ถ้ามามีให้
เอามีให้อยู่แล้ว อืมไปปิด
อันนี้เขาชื่อเรนโบว์นะ
เออให้เขาตั้งชื่อเขาเลยเหรอคะยังไงไม่ซื้อเลยเหรอคะ
ไม่
อ๋อชื่อพันธุ์ก็เหรอ
ใช่
โอเค
ไม่รู้จะเก็บตรงไหน
เดี๋ยวรอพี่เข้ามา ขอบคุณนะคะ ไปไปไหนต่อคะ
ไป ดูลูก ลูกของนกนะคะ
นกอะไร
นก
นกขาดทุน นกกำไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่นกอะไร
นกคุ้ม
อ๋อนกคุ้มลืม
<laughs>
จับอย่างนี้เลย จับมันยักษ์อ่ะ
นกใช่ไหมคะ
นกคุ้มครับ หนูจับแล้วก็หนูก็แบมือ อ่าอย่างนั้นอ่ะ
ตัวเล็กมาก
จับสองมือก็ได้หนูอ่ะสองมือเออสองมือก็ได้ง่าย
ตัวเล็กมาก
เห็นไหมเดี๋ยวหนูจะเอาไปสามตัวเลย
พี่ก็แถมให้ตัวนึง
ได้
อ๋อ
<laughs> คิดอีกราคาหนึ่ง
ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะขอตัวสองร้อยให้ก็เอาไปสามตัวไปสองพันเจ็ดหมดเนี่ย
อืม
เหมือนไก่อ่ะ
เหมือนไก่เลยเหรอ ตัวจิ๋วเลย
ถ้าตัวแค่นี้ยังค่ะ แต่ถ้าตัวไซส์นั้นน่ะแต่ถ้าหนูเลี้ยงตัวใช่มันจะเชื่องกระโดดออกมาหนูก็จับน้องเข้าไป
กระโดดได้
ก็ไม่มีปัญหาที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมที่นู่น
ถ้ากระโดดก็จะ เสียง
นี่อะไรกันเนี่ย นกคุ้มครับ อ๋อคุ้ม บางครั้งอ่ะถ้ามันติดมือแล้วอ่ะหนูเอาไปนอนได้ด้วยก็แล้วกัน
จริงนะคะ
จริงแต่อย่าเอาแมวไปนอนด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะกิน
ไม่เลี้ยงแมว
เลี้ยงหมา
เลี้ยงแต่หมา
หมาอยู่นอกบ้าน
หมาค่ะ
ในบ้าน
หมาเลี้ยงเลี้ยงในบ้านแต่ว่าข้างล่าง
ข้างล่างไม่ได้เอาไว้ในห้องนอนใช่ไหม
เรากำลังเดินไปหามามีนะคะ เดี๋ยวให้มามีไปไปดูสัตว์นะคะ
น่าจะตรงไปก่อนแล้วก็เลี้ยวขวา
เรา ออกจากจตุจักรมาแล้วนะคะ สุดท้ายก็ไม่ได้สัตว์มาสักหนึ่งตัวเพราะว่ามี
แน่นอนค่ะ
<laughs> เรามีเยอะแล้ว
ว่า มีไม่ให้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเราต้องไปเยาวราชต่อนะคะ ไปกิน
กินอะไรคะแหลก
กระเพาะปลา
อืมเดี๋ยวเราไปเยาวราชเราไปทรงวาดกัน
แหลกวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่นวันนี้เราวันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดี
ว่าเรายังเป็นวัยรุ่น
ใช่ไหม
เย็นย่ำไปหาข้าวเย็นกินกันค่ะ
ไปกันค่ะ
เออ
วิ่งเลยมามี
แล้วก็แวะมาที่ ถนนทรงวาดนะครับก่อนเรากินข้าวที่เยาวราช
เขาโตก่อนแล้วนะ
เออ นี่แหล่งรวมวัยรุ่นนะเนี่ย โอ้ว้าว ถูกใจถูกใจมามีค่ะ รับค่ะ
เอาไหม
โอ้คำใหญ่เลยโอ้อร่อยไหม อร่อยเหรอ
กินม่วงหมดลูก
<laughs> กินไปเลย นี่เป็นริมน้ำเหรอคะ
เหมือนอยู่ฝรั่งเศสค่ะ ร้านเมื่อกี้ ร้านเล็กๆแต่วันนี้เราต้องรอก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
เพราะว่าเรากินก๋วยเตี๋ยวเรือ มาแล้ว เข้าคิวอ่ะว่าเข้าคิวอ่ะ
เอาร้านนี้ วันนั้นป๊าป๊าบอกระวังนะระวังนะอย่างเงี้ย วางกับผมแบบนี้ค่ะ วางขาไปโดนคนตาย
มึง
ร้อน
เจ๊ นี่ค่ะ หิวยัง หิวยัง <laughs> เอาอะไรต่อดีคะ
ดูเมนูได้ครับพี่ มีทุกอย่างยกเว้นเต้าหวยพี่เต้าหวยเต้าหวย
ที่เอาอะไรนะ
อ่าแล้วใส่แบบเพื่อนนะครับ
ไม่ใส่
คันนี้ใช่ครับคันนี้จะนั่ง
มีทุกอย่างเลย
แต่บุรีรัมย์สิงห์ไม่ใช่แบบช่วย
แล้ว
มีมันแบบ
บัวลอยน้ำขิง
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ดูนุ่มมาก ร้อนมาก
ป้าป๋าดูมันเรียงกันเลย
ไหนคะ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบ หกสิบ
อืม
ห้าสิบหก
อร่อยมาก แม่เลยข้างในมันเป็นดูนะ นี่กัดดู อืม
นี่เราอยู่ร้านอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ร้านอะไรบะหมี่ใช่ไหม
บะหมี่ค่ะ แล้วเรานั่งรออยู่นะคะ เพราะเมื่อกี้เรากินอาหารไปแล้วนะแล้วเราก็กินขนมไปแล้วค่ะกินเยอะมากและพ่อเลยยังไม่อิ่มเพราะว่าพ่อเลยกินน้อยมาก
จริงเหรอ <laughs> นี่
บะหมี่น่ากิน
เดี๋ยวแล้ววันนี้บะหมี่น่ากินเลยลองขากลับ เฮ้ยของเขาน่ากิน
เราก็มากินบะหมี่ต่อนะคะ
เฮ้ยแต่ของเขาน่ากินจริงดูดิอร่อยนะ
เส้นอร่อย
อืม
หมูหอมมาก
อืม เห็นไหมไม่ผิดหวัง นี่เดินผ่านไปต้องเก็บทองมากินขากลับเลย
เส้นอร่อย
อืม
ก็ได้
คาจับ คาจับแล้วก็เป็นบะหมี่คาจับด้วย
ตรงตรงตรง กาจักก็ได้ข้าวกาจักก็ได้
อ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยไหม
บะหมี่อร่อย
กาจักนี่อร่อย
หมูก็หอมมาก
ค่ะ
อันนี้คือขายแยกด้วยขายเป็นแบบอ๋อ
ขายชุดหนึ่งชุดหนึ่งถุงหนึ่งร้อยหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อลองไหม
ไป
You want
ไปกินพรุ่งนี้เช้าก็ได้พรุ่งนี้ทำเป็น
เอาไหม
อ่าชุดหนึ่งครับเอาชุดหนึ่งครับ
ข้าว
คาจับไม่ใช่คากิคากิมันจะเป็นตรงปลาย
ไม่ได้
เขาบอกว่าคากิสู้ไม่ได้
คากิสู้ไม่ได้
คากิสู้ไม่ได้เลย
เออสู้ไม่ได้อันนี้
คากิมันเป็นตรงแบบกีบอะกีบหมูอะ
มันตรงตรงตรงเนี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่
ไอ้ทางนี้มันเป็นเอ็น
เอ็น เอ็น เอ็น
โหร้านนี้อร่อยมากนะเป็นบะหมี่อยู่ตรงซอย ซอยอะไรไม่รู้แต่ว่าอยู่ข้างๆกับเท็กซัส เท็กซัสซุกี้ บะหมี่ hidden แบบสุดๆนี่
เนี่ยอร่อยเนี่ยเนี่ย
เอ็นเอ็น
อ๋อ
เนี่ยเอ็นอร่อย
หนีบไม่ขึ้นละ
เออมันลื่น
นี่มีครึ่งตักมาสองขาเลยก็ได้ครับ
<laughs> สองขาอยู่แล้ว <laughs> สองขาอยู่แล้ว
<laughs>